พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างฝนตกหนักแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้จึงถือโอกาสรวมตัวกันมาทำอาหารน่าทานน่าทานอย่างแกงกุรุมากับโรตีเอาไว้ทานกันค่ะ เริ่มจากการทำโรตีเลยนะคะ ใช้ไข่แดงใส่ลงไปในอ่างผสม จากนั้นก็ตีให้พอแตก และใส่นมลงไป คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะเอาส่วนของของเหลวนี้ไปใส่ในแป้งนะคะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ เมื่อเทเข้าไปแล้วเราก็จะค่อยๆคนผสมให้เข้ากันค่ะ ก่อนที่เราจะทำการนวดแป้ง เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะขั้นตอนนี้ต้องใช้แรงเยอะ จะทำให้ถุงมือขาดง่าย และไม่ถนัดต่อการนวดค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปแล้วนวดต่อนะคะ ขั้นตอนการนวดแป้งโรตีนี้จะต้องนวดจนกว่ากะละมังจะสะอาดเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็มาตัดช่างทีละก้อนทีละก้อนอย่างนี้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะอัดแป้งให้แน่นแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็เอาไปคลุกกับเนยและน้ำมัน จากนั้นก็แช่ในน้ำมันไว้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนหมด จากนั้นก็พักแป้งทิ้งเอาไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างรอก็ไปปอกหัวหอม ปอกขิง และปอกกระเทียม เพื่อเตรียมเอาไว้ทำแกงกุรุมาค่ะ นอกจากทั้ง 3 อย่างนี้แล้วก็ยังมีหัวหอมใหญ่ด้วยนะคะ ปอกแล้วเอาไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะไปเก็บใบสะระแหน่ในสวนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้ว ค่อยๆเก็บใบสะระแหน่ใส่ลงไปในตะกร้า จนได้เท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้เท่าที่เราต้องการแล้ว ก็ออกเดินทางกลับเข้ามาในบ้าน เพราะตอนนี้ครบ 2 ชั่วโมง ที่เราจะมาเริ่มตีโรตีกันแล้วค่ะ สาวๆบ้านพรผู้สร้างมาช่วยกันตีโรตี ขนาดวันนี้เราทำโรตีทั้งหมดเกือบ 7 โล ก็ยังสามารถเสร็จได้อย่างรวดเร็ว แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตีแผ่โรตีให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ จากนั้นก็เอามาม้วน ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปวางไว้ในถาด แล้วทาด้วยน้ำมันค่ะ เห็นสาวๆรวมพลังกันแบบนี้ก็รับรู้ได้ถึงความอร่อยของเมนูในวันนี้แล้วนะคะเนี่ย หลังจากที่พวกเราทำโรตีกันจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะเอาปิดฝาพักเอาไว้เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะมาเตรียมการทอดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำโรตีมาแผ่ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ ใส่เนยและน้ำมันลงไปในกระทะ จากนั้นก็วางแผ่นโรตีลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆทอดจนเป็นสีเหลืองหอมเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาพักไว้ภายในถาดค่ะ เมื่อทอดรวมๆกันจนได้เป็นชั้นๆแบบนี้ เราก็จะทำการตบเพื่อให้แป้งมีความนิ่มน่าทานนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในกระติกเพื่อเก็บอุณหภูมิค่ะ มาดูทางแกงกรุหม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ทางนี้ก็กำลังล้างมันฝรั่งและนำมาปอกเปลือกค่ะ
ปอกเปลือกมันฝรั่งออกจนหมดแล้ว ก็เอามาไว้ในภาชนะ และเอาไปล้างทำความสะอาดกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งของเราจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำมันฝรั่งนี้มาหั่นกันค่ะ เราจะหั่นแบ่งเป็น2ท่อนก่อน จากนั้นก็หั่นผ่าครึ่งอีกครั้ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้เนื้อมันฝรั่งที่ชิ้นใหญ่ๆน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไก่มาหั่นชำแหละค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไก่ตัวนะคะ หั่นชำแหละส่วนต่างๆออกก่อน จากนั้นจึงนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาพักใส่กะละมังไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำผ่านกันอีกหนึ่งรอบ รอให้สะเด็ดน้ำแล้วเอาใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำหัวหอมใหญ่มาล้างทำความสะอาด ตามด้วยขิง กระเทียม และหัวหอมนะคะ ล้างทำความสะอาดจนสะอาดดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ สุดท้ายเราจะนำมะเขือเทศมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดดี แล้วนำไปหั่นให้เป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาพักไว้ในภาชนะนะคะ เพราะผักชนิดต่อไปก็จะเป็นหัวหอมใหญ่แล้วค่ะ หั่นหัวหอมใหญ่ออกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการแกะให้เป็นแผ่นๆค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำขิงมาหั่นบ้างนะคะ หั่นขิงให้เป็นแว่นๆแบบนี้ แล้วหั่นให้มีลักษณะเหมือนลูกเต๋าค่ะ หั่นขิงเสร็จแล้วก็มาหั่นหัวหอมต่อนะคะ
สำหรับหอมแดงเราจะหั่นคล้ายๆหัวหอมใหญ่เลยค่ะ
หั่นทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำในส่วนของเครื่องแกงมาปั่นกันค่ะ เครื่องแกงเราจะมีกระเทียม หัวหอม ขิง รากผักชี และนม ใส่ลงไปภายในภาชนะสำหรับปั่น แล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นจนละเอียดเรียบร้อยดีแล้ว ก็นำมาเท ใส่ลงไปในหม้อที่ใส่ไก่เอาไว้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการบดเม็ดพริกไทย บดให้ละเอียดแบบนี้ และเอาไปใส่ในหม้อ พร้อมด้วยผงเครื่องแกงกุรุมาที่ใช้สำหรับหม่ากุรุมาโดยเฉพาะค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆกับเนื้อไก่ให้เข้ากันเลยนะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำน้ำตาลมะพร้าวมาใส่ลงไปในหม้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะบีบน้ำมะนาว เอามาเทใส่ในหม้อเช่นกันนะคะ ปรุงรสชาติเพิ่มด้วยเกลือเม็ด จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเครื่องเทศมาใส่นะคะ ผสมเครื่องเทศทั้งหมดเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ คนให้เนยละลายดีเลยนะคะ หลังจากเนยละลายดีแล้ว เราก็จะนำสาระแหน่มาใส่ค่ะ สาระแหน่เราใส่แค่ครึ่งหนึ่งของที่เก็บมาเมื่อสักครู่นะคะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะนำพริก ซึ่งเป็นพริกแห้งมาผ่าแล้วแค่เอาเมล็ดของพริกออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่น้ำนะคะ
ก่อนจะแช่น้ำเราเอาไปล้างทำความสะอาดมาก่อน1ครั้งนะคะ แล้วแช่น้ำเอาไว้
แช่น้ำจนเริ่มนิ่มดีแบบนี้ เราก็จะรินน้ำออก
แล้วเราจะนำพริกที่ได้ไปปั่นกันค่ะ
โดยเราจะนำพริกใส่ลงไปคู่กับกะทิ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็นำมาเทใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็คนผสมคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
แต่ความอัดแน่นของเครื่องยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะขั้นตอนต่อไป
เราจะใส่ซอสมะเขือเทศและตามด้วยนมข้นจืด
ใส่ลงไปในหม้อแล้วคนผสมให้เข้ากัน ทำการหมักทิ้งเอาไว้ให้เข้าเนื้อ จากนั้นเราก็จะเอาไปขึ้นตั้งไฟค่ะ ก่อนจะตั้งไฟ เราก็จะเติมน้ำกะทิข้นๆใส่ลงไปก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดไฟตั้งเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำหัวหอมที่หั่นเอาไว้ ซึ่งเป็นหอมใหญ่มาใส่ลงไปพร้อมกับมะเขือเทศ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วทำการเคี่ยวทิ้งเอาไว้โดยไฟอ่อน เป็นเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะคะ ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้ โดยต้องให้น้ำเดือดประมาณนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แกงกุรุมามีอีกชื่อหนึ่งว่าแกงมัสลานะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดในทวีปอินเดีย ส่วนชาวไทยมุสลิมมักจะปรุงแกงนี้ในวันสำคัญทางศาสนา ในบางพื้นที่ก็นำไปหุงรวมกับข้าว กลายเป็นข้าวหมกแบบต่างๆด้วยค่ะ หลังจากที่เคี่ยวจนได้ที่แล้ว เราก็ใส่ใบสะระแหน่ที่เหลือลงไป จากนั้นก็ปิดไฟแล้วตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ง่ายในการทำเลยนะคะ แต่เห็นมีคอมเมนต์ขอให้ทำกันมาเยอะเลยค่ะ วันนี้ได้ทำลงให้แล้วนะคะ เวลาที่เราจะทาน เราก็จะทานคู่กันกับโรตีที่ทำเอาไว้ หรือจะทานกับขนมปังก็ได้นะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูกุรุมาโรตี นอกจากกุรุมากับโรตีแล้ว วันนี้เราก็ยังมีอาหารภายในสำรับ อย่างต้มจืดหน่อไม้ใส่ไก่ น้ำพริกผัก และส้มตำไทยใส่ไข่เค็ม เอาไว้ทานกันด้วยค่ะ บอกลากันกับภาพบรรยากาศการทานอาหารเย็นที่บ้านพรผู้สร้างวันนี้นะคะ แกงกุรุมาอุ่นๆ ทานคู่กับโรตีอร่อยๆแบบนี้ สุดยอดไปเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ